เจอสะพานยัง
อ่าเจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ อยู่บ้านสร้างใหม่ใหญ่ๆนะแบบเลยมาเลยกำแพงมา
อ่าเห็นละบ้านโคกไทรงามตรงไปใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า ตรง
เร็ว เร็ว
อ๋อ อันนี้เขาเป็นโกดังล้อมรั้วทำอะไรไม่รู้เนี่ย
บ้านคนรวยเขาบ้านแล้ว
โอ้ บ้าน
หลายล้านอ่ะครับสระว่ายน้ำด้วย
เฉพาะรั้วกับกีด <laughs> เป็นล้านแล้วมั้ง
ล้านกว่าไปแล้ว
เฉพาะรั้วนะ
คันนี้เปล่า
ใช่อ่าใช่ค่ะ ใช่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  ค่ะอันนี้มาทำสัญญามัดจำกับลูกค้าที่บ้านนะคะ อ่า คันนี้คือตกลงกันทำระบบไฟนะคะ เราก็มาซื้ออุปกรณ์นะคะ เพื่อมาเดินไฟ อันนี้เอาไปอู่นะคะ เพื่อให้ช่างทำนะ ให้เรียบร้อยก่อนจัดส่งลูกค้านะคะ อ่าอันนี้ก็ได้มาส่งลูกค้าแล้ว
นะครับอยู่กลางสวน
เพราะว่ารถเสร็จตามกำหนดแล้วนะคะ
ส่งลูกค้า
พร้อมใช้งานแล้วเราก็ได้มาส่งลูกค้าถึงในบ้านเลยนะคะ ลูกค้าเอามาใช้งานในไร่ในสวนนะคะ อ่า คันนี้ราคาเบาๆเลยค่ะ ลูกค้าสั่งทำไฟเลี้ยวไฟหน้าเรียบร้อยเลยนะคะ อ่า ระบบไดสตาร์ทไดชาร์จครบนะคะหม้อแบตเรียบร้อยนะ อ่า คันนี้ จัดส่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะอำเภอชนแดนนะ ค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ
I wanna touch everything. I told me that is gold free.